สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อแหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 2 ลีกครับ คู่แรกแมนซิตี้พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแมนซิตี้ฟอร์มหลังเริ่มเข้าทีเข้าทางกันแล้วหลังไม่แพ้ใครตลอด 6 เกมท้ายที่ผ่านมาทุกรายการบวกกับเชฟฟิลด์ผลงานเกมนอกบ้านย่ำแย่กันสุดๆดูแล้วเกมนี้แมนซิตี้ยิงกระจาย คู่ที่ 2 แอตตันวิลล่าพบกับเบอร์ลี่แอตตันวิลล่าชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ 4 จาก 19 เกมลีกท้ายสุด ที่ลงแข่งขุมกำลังแนวรุกเดือดดันกันสุดๆ ส่วนเบอร์ลี่ทีมรองบ๊วยที่เก็บชัยไปได้เพียง 3 นัดเท่านั้นตลอด 19 เกมที่ลงแข่งเชื่อแอตตันวิลล่ามาเต็ม คู่ที่ 3 อตาลันตาพบกับผลงานช่วงหลังหนักไปทางเสมอเกมรุก ยังไม่คมพอต่างจากอตาลันตาที่ชนะ 3 แพ้ 2 จาก 5 เกมท้ายที่ผ่านมา ทุกรายการฟอร์มเหนือกว่าฟันธงอตาลันตาน่าลุ้น คู่ที่ 4 อูดิเนเซ่พบกับโบโลญญาอูดิเนเซ่ฟอร์มอ่อนกันสุดๆ หลังไม่สามารถเอาชนะใครได้ตลอด 7 เกมที่ผ่านมาทุกรายการขณะที่โบโลญญาชนะ 4 เสมอ 2 จาก 6 เกมท้ายที่ผ่านมา ขุมกำลังเกมรุกดูดีกว่าเยอะฟันธงโบโลญญาล่าชัย คู่ที่ 5 เอซีมิลานพบกับซัสเซาโลซัสเซาโลเก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวจาก 10 เกมลีกท้ายสุดที่ผ่านมา ขณะที่เจ้าถิ่นเอซีมิลานไม่แพ้ใครตลอด 3 เกมท้ายที่ผ่านมาคาดเอซีมิลานน่าเชียร์ 5 คู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับ ตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ